ไหนลองเต้นเพลงลิซ่าให้ดูหน่อยสิ
มันอยู่จังมันอยู่ท่อนไหนอะ
ลาลิซ่าลิซ่าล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 าอ้า เซอาเซ ใครว่าเขาเต้นไม่เป็นนะจ๊ะ
ใบหยกเดลิเวอรี่ครับ